ตื่นยามมื้อเช้ามามื้อนี้บรรยากาศก็ดีดี นิคมพัฒนาน่ะลมวีวีอยู่ เพราะว่าบ้านน้องอัดมันอยู่สูงเนาะ สูงอยู่เทิงเขาพุ้นน่ะ แล้ว ณ ตอนนี้มันก็เดือนพฤศจิกาแล้วแม่นบ่ บรรยากาศมันก็เริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วค่ะ บ้านเฮาก็หนาวแล้วเด้ และนี่พระเอกของเฮาค่ะ บ่าวทอง จำได้บ่ พวกเธอจำได้บ่ ล่าสุดมารอบนี้บ่คำรามใส่ฉันแล้วเด้อค่ะ มาวนฉันดีบ่คัก สงสัยเพิ่นสิคิดฮอดน้องชายฉัน คิดฮอดคุณยายทองเลื่อน ฉันก็ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอไปฝากสองคนนั้นแล้วเด้ หลังจากนั้นก็วิดีโอคอลหาลูกชายคนเล็กค่ะ โอ้ย ลูกชายหล่าแม่ละเบิ่งหญิง ฉันก็เลยว่าแม่คือห่มผ้าให้หลายชั้นแท้ นางว่าจั่งใดฮู้บ่แม่ย่าฉัน เอาอาบน้ำให้มันเพิ่งแล้วมันหนาวว่าซั่นว่า <laughs> นอนอยู่เบาะดิ้นแนวๆอยู่สู โอ้ย ละเบิ่งอยากกลับไปกอดไปหอมแฮงซะ เอาออกมานี่ เออาเออาอาปากกินอย่างเดียวเด้นี่ จะแม่นกินเก่งแฮง แต่ว่าบ่เป็นหยัง สต็อกนมอยู่บ้านแน่นค่ะ ฉันปั๊มไว้เกือบ 50 ถุงพุ้นน่ะ อยู่ในช่องฟรีซ <laughs> ฉันเลยบอกว่ากินให้ทันโลด เดี๋ยวกลับไปนี่ฉันปั๊มใหม่ค่ะ หลังจากนั้นก็มาหาอาบน้ำอาบในค่ะลูกสาว แล้วน้าอัดเพิ่นก็มาเป่าผมให้ น้าอัดบอกว่าไดร์เป่าผมมื้อนี้เอากลับบ้านนำเลยเด้อ เอากลับขอนแก่นนำ ว่าซั่น น้าอัดให้เลย อุ้ย จะแม่นใจดีบ่คัก แล้วบัดทีนี้มื้อนี้เฮาเสร็จภารกิจในการเฮ็ดงานแล้วแม่นบ่ ก็สิพาเด็กน้อยไปหาเที่ยวค่ะ พาเด็กน้อยไปเล่นน้ำทะเล ไปก็พากันไปรถสองคันแม่นบ่หญิง แต่ลูกสาวฉันมันบ่ขึ้นรถนำฉันกับก้อนแก้วก้อนคำเลยค่ะ พู้นไปขึ้นรถนำน้าอัดพุ้นน่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมาร้านอาหารหรูหราอยู่แถวพัทยา ก็ร้านที่น้องอัดพามาแต่ตอนนั้นล่ะ ตอนทันได้คลอดลูกน่ะ มาฮอดหญิง พวกฉันทันได้วางกระเป๋าวางโต๊ะซ้ำ บ่ทันได้ร้องรำทำเพลง เด็กน้อยสองคนนี่แล่นลงน้ำทวนมาหนึ่ง โอ้ย ห้ามก็บ่ฟัง ฉันละฮ้องตายว้ายๆอยู่ แต่ว่าคันสิลงไปนำลูกก็บ่ไหวค่ะ แดดมันแฮง <laughs> เพราะว่าหยังติ น้องหมิวน่ะ จำได้บ่ ตอนนางมาช่วงนั้นน่ะ ที่น้องอัดจองตั๋วให้น่ะ มาช่วงขาหักเนาะ นางบ่ได้เล่น นางบ่ได้หยังเลย ก็คือนั่งเทิงรถเข็นอย่างเดียวน่ะ นางก็คงสิคิดว่ามาเที่ยวก็ส่ำบ่ได้มาจังซี้แหม มารอบนี้ก็เลยเอาเต็มที่ค่ะ และนี่ค่ะ เพิ่นเฮ็ดกระโปรงลอยไปกลางน้ำ ฉันก็เลยฮ้อง ปล่อยมันลอยไปเลย อย่าลงไปเอาเด็ดขาด สักพักก็เลยมีฝรั่งว่ายน้ำข้ามมา น้องหมิวเป็นคนบอกเพิ่นเด้ว่าเอากระโปรงให้หนูแหน่ <laughs> แต่เพิ่นเว้าไทยเด้ แต่ว่าฝรั่งที่ว่ายน้ำมาเพิ่นก็ฟังออกเสยเด้ บัดนี้เพิ่นก็เอาให้นาง พอเอาให้นาง นางว่าจั่งใดฮู้บ่ Thank you ว่าซั่นว่าน้องหมิว โอ้ย แต่ว่าจังหวะตอนที่บอกให้ฝรั่งเอากระโปรงให้นะ เว้าลาวเด้หญิง เอากระโปรงให้หนูแหน่ กระโปรงหนูลอยไปกลางน้ำ ว่าซั่นว่า ระหว่างนั่งถ่าลูกเนาะ น้องอัดก็สั่งแนวมาให้กินเล่นค่ะ ตำปูม้าแล้วก็ยำวุ้นเส้น โอ้ยหญิง กินสองอย่างนี่บ่แม่นกินเล่นดอก กินแทนข้าวได้เลย มันอิ่ม มื้อนี้เบิดมื้อ มันก็เสร็จภารกิจตั้งแต่มื้อวานแล้วแม่นบ่ เฮ็ดงานไลฟ์สดน่ะ มื้อนี้ก็เลยสิพาลูกเที่ยวค่ะ พาลูกแบบว่าจัดเต็มเต็มที่เลย แต่ว่าสปอนเซอร์ในการพาเที่ยวทริปนี้ก็น้องอัดคือเก่า ก็ต้องขอบคุณน้องสาวคนสวยที่เป็นธุระให้ซุอย่าง สิไปไสสิเฮ็ดหยัง ทุกสิ่งทุกอย่างนางสิจัดแจงให้ฉันเบิดเลยเด้ บ่แม่นน้องสาวแท้ๆ ก็ส่ำน้องสาวน่ะหญิง จะแม่นดีแฮง คือเอาง่ายๆว่า ณ ตอนเนี้ยครอบครัวฉันกับครอบครัวน้องอัดน่ะ มันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วจังซี้แหม มันก็ถือว่าเป็นความโชคดีของฉันที่ฉันพ้อกัลยาณมิตรที่ดีจั่งน้องอัด พ้อน้องสาวที่ดี ในชีวิตนี้ฉันก็ถือว่าฉันโชคดีอยู่ดอกที่พ้อคนดีๆ ระหว่างนั่งกินตำบักหุ่งอยู่นี่เนาะ ฉันอยากสิบอกว่าโต๊ะนี่มันมีสองชั้นเนาะหญิง แล้วเก้าอี้มันเป็นเก้าอี้นอน คันสิเอาวางไว้ชั้นเทิงก็ต้องยืนกิน คันสิเอาวางไว้ชั้นล่างก็ได้นั่งกินแบบนี้ล่ะ โอ้ย จะแม่นอุจุอาจา <laughs> 2 ชั่วโมงผ่านไป เด็กน้อยสองคนนี่ก็เปลี่ยนสีแล้วค่ะ เล่นคักเล่นแน่จนได้บังคับขึ้นมา ทีแรกให้ก้อนแก้วก้อนคำลงไปเอิ้น บ่มีผู้ใดขึ้นมาจักคนเด้ บาดทีนี้ก็ต้องให้ไผติ ให้พี่ลิ้นค่ะ ให้พ่อบูบิน ให้แฟนน้องอันน่ะลงไปเอิ้น เห็นแต่ขึ้นมาทั้งสองคนเลยบาดนี้ ตอนไปเอิ้นทีแรกก็บอกว่าบ่หิวบ่หิวเด้บัดนี้เขา แต่พอแต่เปลี่ยนเสื้อผ้าขึ้นมาแล้วหญิงเอ้ย แต่ละคนสะงาบสะเงยหิวว่าซั่น คิดเบิ่งว่าน้องหมิวน่ะ ขนาดมันเป็นคนกินอีหยังคำสองคำกินได้น้อยๆเด้ มันกินพิซซ่าจะว่าสิ้นหนึ่ง พอแต่ข้าวผัดมาก็กินเบิดเป็นจานค่ะ กินข้าวผัดแล้วยังบ่แล้ว ปีกไก่ทอดอีก กินพุ้นละสามสี่ปีกพุ้นน่ะกับบูบินน่ะ โอ้ย ปากก็บอกว่าบ่หิวบ่หิว เด็กน้อยสองคนนี่พอแต่ขึ้นมาเอ้ย สะงาบสะเงยว่าซั่น <laughs> แล้วเอาจริงๆ เด้อ แนวกินที่น้องอัดสั่งมารอบหลังแม่นบ่ หญิง พวกฉันอิ่มตั้งแต่กินตำบักหุ่งกินยำตั้งแต่เฝ้าเด็กน้อยอยู่พุ้นน่ะ <laughs> บาดที่นี่รอบหลังบาดนี้ เทิงสั่งพิซซ่า เทิงสั่งผัดอีหยังนี่ แล้วก็สั่งหอยลายพริกเผา สั่งข้าวผัด สั่งต้มยำเอยนั่นโน่นนี่ โอ้ย แต่ว่าบักหลายอย่าง แล้วก็สั่งปีกไก่ทอด ปลากระพง คือแบบว่าหันมาอีกทีหนึ่งสั่งเต็มโต๊ะน่ะหญิง ฉันกับก้อนแก้วก้อนคำเหลียวเบิ่งหน้ากัน โอ้ย เฮาสิกินข้าวแลงได้บ่ล่ะ <laughs> แล้วนางว่าจั่งใดฮู้บ่บัดนี้ อัดเชื่อว่าพี่ดุจต้องกินได้ เพราะว่ายังไงรู้ไหม คนปั๊มนมอ่ะ มันต้องกินอะไรบ่อยๆ กินอะไรเยอะๆ กินได้เดี๋ยวก็กินหมด กินเข้าไปเยอะๆ ปั๊มนมน่ะ เดี๋ยวมันก็เผาผลาญ มันไม่อ้วนหรอก พุ้นเด้ <laughs> แต่ว่ามันก็หลายคักโพด เต็มโต๊ะเอาโลดเว้ย ฉันละคิดฮอดพ่อปู่แม่ย่า คิดฮอดแม่ฉัน <laughs> ยามกินจั่งซี้คิดฮอด คิดฮอดคนอยู่บ้าน หลังจากนั้นพอแต่ฉันปั๊มนมช่วงบ่าย 3 เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิพากันต่าวกันค่ะ เช็คบิล น้องมิวกับวูบิน เด็กน้อยสองคนนั้นก็บ่ย่างเอาค่ะ แล่นเอา โอ้ย จักอีหยังฮ้องโฮปูปีก ไปหม่องใดดังหม่องหั้นได้เสียงน่ะ แล้วน้องมิวนะ คันพ้อหม่องใดสวยๆ งามๆ นางสิว่าจั่งใดฮู้บ่ ถ่ายรูปให้หนูหน่อย พุ้นเด้ อุ้ย จะแม่นมักเซลฟี่คือแม่มัน <laughs>